จี้เส้นคอนเสิร์ตฮาวันละแก๊ก
คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเนื้อหาและความฮาไม่เหมาะสำหรับคนเส้นตื้น รับประกันความฮาของแท้จากจี้เส้นคอนเสิร์ตอ๋อ เด็กๆที่อายุต่ำกว่า 15 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะจ๊ะ
สวัสดีครับ ผมอีทเสริมเวชครับ มาในจี้เส้นคอนเสิร์ตฮาวันละแก๊กนะฮะ วันนี้โอ้โหคณะนี้พลาดไม่ได้เช่นกัน ยาวอยุธยา ผมนำเอาแก๊กหัวเราะ มาในชุดฮายาวเข้าตากรรมการ ชุดที่ 6 ฮากันได้เลยครับ
คณะยาวอยุธยาบางคนเขามีเชื้อจีน แต่ว่าคนอื่นเขามีเชื้อจีน แต่ผมไม่มีแต่ผมกลับไปหาแม่ไง
อ๋อแล้วเป็นไง
โชคดีแม่ให้อั่งเปามา20 บาท เงินขวัญถุง
โอ้ยขนาดนั้นเชียว
กลับไปแม่เล่าเรื่องแปลกๆให้ฟัง
เรื่องอะไรเหรอ
แม่ผมเขาอยู่พิจิตร
อ๋อคนพิจิตร โอ้ไหนไหนลองเล่าให้ฟังเล่าลอง
แกว่าพิจิตรเนี่ยอะไรดังอ่ะ
อ้าวพิจิตรที่ดังที่สุดก็มีพวกไก่ทองพวกตะเข้ชาละวันอย่างเงี้ย
เหรอแล้วแกว่าพิจิตรเนี่ยเป็นอะไร
ก็
พิจิตรเนี่ยเป็นอะไร
พิจิตรนี่ก็เป็นจังหวัดไง
ไม่ใช่
เอ้าแล้วพิจิตรไม่เป็นจังหวัดแล้วแกให้เป็นอะไร
เป็นผู้ว่ากทม อะไรไม่รู้จักกับพิจิตรรัตนกุลอ่ะ
โอ้โห
แหมไม่แต่ผมคนพิจิตรจริง
ก็แกถามว่าคนพิจิตร
ๆแม่เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนจระเข้แถวๆจังหวัดพิจิตรดังมากไม่เฉพาะดุแค่ชาละวันนะตัวอื่นก็ดุ
ดัง จระเข้เนี่ยนะ
อ่าฮะบ้านผมก็อยู่ติดริมคลองใช่ไหม
ไหนเรา
แม่เขาบอกว่าจระเข้สมัยนั้นนะดุขนาดคิดดุไม่ดุคนลงไปเล่นน้ำในตลิ่งนี่ต้องโดนกัดโดนกินโดนกัดเป็นประจำ
โอ
หมูห้มากาไก่วัวควายถ้าลงไปเล่นน้ำไอ้เข้นี่แดกหมดเลย
โอ้โหมันดุขนาดนั้นเลยเหรอ
ดุขนาดนั้นตอนนี้พอกินหนักๆเข้าใช่ไหมคนก็ไม่กล้าลงไปเล่นน้ำวัวควายหมาหมูหมากาไก่มันกลัวก็ไม่กล้าลงไปเล่นน้ำ
ใช่ ใครจะปล่อยลงไปเสียของล่ะ
ตอนนี้ไอ้เข้มันก็ไม่รู้จะกัดใครด้วยความดุของมันอ่ะ
เป็นไง
มันก็กัดตัวมันเอง
อะไรดุจัดกัดตัวเอง
มันกัดไปเรื่อยนะกัดขากัดหางกัดตัวเนี่ยตอนนี้มันกินตัวมันหมดแล้วเหลือแต่หัวยังไม่ตายเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ดุ
ขนาดเหลือแต่หัวเนี่ยนะ
ดุ
ยังไม่ตายเลย
ไม่ตายเหลือปากพงาบพงาบยังกินได้เลย
โอ้โห
โอ้โห
จะดุขนาดนั้นนะเว้ย
แต่นี่ตอนนี้ผมไปบ้านมาเหมือนกันเมื่อวานนี้
ทำไม
เป็นไง
ไปไหว้เจ้า
ไหว้เจ้าญาติแก
ไหวเจ้า
ก็นั่นแหละไปไหว้เจ้า
บ้านพี่มีไหมไหว้เจ้าอ่ะ
ไปไหว้เจ้ามา
แม้แต่ไหว
เป็นไง
ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีไงพ่อแม่ได้สั่งว่าไอ้ทิศเอ้ยตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีมึงก็มัธยัสถ์ประหยัดเอาหน่อยแล้วกัน
ของธรรมดาทุกคนต้องประหยัดกันเอาไว้
เอาอย่างแบบพ่อแม่นี่
เป็นยังไง
ทุกวันนี้ไม่เคยซื้อกับข้าวกินเลยเห็น
อะไรแล้วเอาที่ไหนกิน
ที่บ้านเลี้ยงวัวไว้ตัว
อ๋อมีวัว
มีวัวตัวหนึ่ง
เลี้ยงเอาไว้กินนมเหรอ
กินเนื้อมันนี่แหละ
อ๋อกินเนื้อ
ทุกวันพ่อจะตัดมันนิดนึงเอามาทอดกินตัดเอามาหน่อยนึงเอามาแกงกินตัดเอามาหน่อยเอามาทำแกงส้มกินยังได้เลยอ่ะ
เลอ
วัวน่ะ
ตัดจนเหลือแค่ใบหูใบเดียวอ่ะทุกวันนี้ยังไม่ตายเลยเนี่ย
โอ้โห
วัวไม่ตาย
เหลือแต่หูใบเดียว ข้างเดียวนะ
ข้างเดียวนี่แหละ
ยังมีชีวิตอยู่
ยังเดินกระเพ
แม่แสดงว่าวัวนี่มันแน่กว่าไอ้เข้บ้านฉันน่ะ
โอ้โห
บ้านฉันเหลือแค่หัวนี่เหลือแค่หูตาย
มืดตึ๊บ แม่แค่นี้จะมาคุย
ทำไม
แกเห็นไหม มีดบ้านฉันน่ะ
ไม่เห็นนะที่บ้านแกฉันจะไปเห็นได้ยังไงอ่ะ
เนี่ยยังไม่เห็นถึงจะคุยให้ฟังไง
ทำไมมันเป็นยังไงมีดบ้านแก
ท่านผู้ชมครับ
ทำไมฮะ
ที่นั่งชมอยู่ที่นี่นั่งชมอยู่จอทีวี
ครับผม
เมื่อก่อนพ่อผมน่ะเป็นพราน
เป็นพรานล่าเนื้อ
ล่าสัตว์ป่าล่าเนื้อ
อ๋อ
คนเป็นพรานนี่นอกจากจะมียิงปืนแม่นแล้วยังมีมีดคม
เอาแน่นอนเขาต้องมีมีดเอาไว้แล่เนื้อสัตว์
พอพ่อฉันเสียชีวิตไปใช่ไหม
ฮะ
พ่อฉันเสียชีวิตไปอะฉันนึกคึมวันนั้นเข้าป่าการบุรีเลย
เออ
ฟ้ามีดมรดกตกทอดจากพ่อ
แล้วมีดพ่อแกคมไหมอ่ะ
คม
คมเหรอ
ว่าโธ่คิดดูแล้วกันคมไม่คมล่ะเข้าป่าไปเสร็จสับเรียบร้อยโทษอย่าจะหาว่าพูดหยาบอย่างงู้นอย่างนี้
ทำไม
เผอิญปวดท้องฉี่ ปวดท้องฉี่ไปกับหมาคู่ใจตัวมาหมาล่าเนื้อไง
มีหมาไปด้วย
มีหมาไปเป็นเพื่อน
แล้วยังไง
อ้าวพอปวดท้องฉี่เสร็จก็ไม่รู้จะทำไงมีดก็คมก็เลยปักมีดไว้ข้างหน้า
อ๋อ
เสร็จสับเรียบร้อยก็ยืนฉี่นะแล้วทางนั้นเป็นทางสัตว์ป่ามันวิ่งเนี่ย
เออ
สักพักเดียวเท่านั้นเอง
เป็นไง
อ้าวหมาที่วิ่งไล่กระต่ายผ่านมาเลย
หมาล่าเนื้อแกนะ แล้วมันยังไง
วิ่งไล่กระต่ายผ่านมากระต่ายวิ่งพูดผ่านมาข้างหน้าไอ้กระต่ายก็ไวเว้ย
เออ
พอเจอคมมีดหลบวับเลย
ก็ตายหลบไม่โดนมีด
กระต่ายหลบไม่โดนมีด
แล้วไงต่อ
แต่หมาสิ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยเบรกไม่อยู่วิ่งผ่าเข้าคมมีดนี่ออกเป็นสองเสียงเลย
โอ้โห
คิดดูละข้างฝานะ
ข้างขวา
ขนาดหมาเนี่ยข้างฝานะวิ่งตามกระต่ายไป
วิ่งตามกระต่ายไป
ตามไปติดๆเลย
แล้วอีกข้างซ้ายอ่ะ
มันหยุด ยมดมเยี่ยวฉันอยู่
จี้เส้นคอนเสิร์ตฮาวันละแก๊กฮายาวเข้าตากรรมการนี่เป็นอีกหนึ่งแก๊กที่เรานำมาฝากคุณคลิปหน้าจะเป็นใครจะเป็นตลกคณะอะไรติดตามชมทาง YouTube ช่องนี้ครับ จี้เส้นคอนเสิร์ตฮาวันละแก๊ก <laughs>